อุ๊ย แม่ แม่ทำอะไรกับผมฉันเนี่ย ฉันทำผมมาแพงนะ แม่เอาน้ำมาราดทำไมเนี่ย โอ๊ย
โวยวายอะไรเสียงดังเลยอ่ะแล้วพื้นเปียกไปหมดแล้วเนี่ย แม่ลงมาเลย ทำอะไรเนี่ยแม่ ลงมาเร็ว
ก็แม่คุณนะสิ อยู่ๆก็มาสระผมให้ฉันอะเป็นบ้าไปแล้วมั้ง
ฉันไม่ได้เป็นบ้า แต่ฉันเห็นแกแต่งตัวสวย ฉันคิดว่าแกจะออกไปไหน ฉันก็เลยสระผมให้ไง
เอาแม่แล้วแม่ทำแบบนั้นทำไมอ่ะทำไปเพื่ออะไรอะครับ
ฉันก็แค่หวังดี แกก็ถามเมียแกดูก่อน ว่าจะออกไปหาใคร
ฉันไม่ได้จะไปเที่ยวไหนทั้งนั้นแหละ ฉันแค่แต่งตัวเล่นๆอยู่ที่บ้าน แม่อย่าทำแบบนี้อีกละกันฉันไม่ชอบ
เสือฟังแม่นะ เมียแกที่มันแต่งตัวออกจากบ้านทุกวันเนี่ย ถ้ามันแต่งตัวจะไปเที่ยวกับผู้ชาย แกไม่รู้ตัวเลยเหรอ
แม่พอได้แล้ว วันๆน่ะแม่เอาแต่จับผิดไอซี่ แล้วแถมยังแกล้งเขาอีกนะ ผมว่าแม่เอาเวลาไปนอนเหมือนที่คนเป็นแม่เขาทำกันดีกว่านะ อย่ามายุ่งกับชีวิตของลูกเลย ขอร้องล่ะ นั่งลงเลย
แม่พยายามจะทำอะไรอยู่เหรอคะ
ฉันก็พยายามจะปกป้องลูกฉัน ฉันรู้นะว่าแกเล่นชู้
อ๋อเหรอคะ แล้วเสือเขาฟังที่แม่บอกไหมคะ เสือเขาคงไม่ฟังหรอกเนาะเพราะเขาฟังแต่เมียสวยๆอย่างฉัน เขาไม่เชื่อคนแก่อย่างแม่หรอก อีกอย่างหนึ่งนะแม่ แม่เลิกแสเรื่องของฉันได้แล้ว ถ้าแม่ยังไม่หยุดฉันจะให้เสือไล่แม่ออกจากบ้าน
ขอโทษนะพี่ที่มาช้าพอดีทะเลาะกับแม่นิดหน่อยอะ
ไม่เป็นไรเว้ยมาช้าดีกว่าไม่มา ทะเลาะกันแรงเลยเหรอวะหน้าแกเครียดจังเลย
ก็ แม่กับเมียผมดิพี่ แต่งงานอยู่กันเนี่ยไม่ถึงปี ก็ทะเลาะกันทุกวันซะแล้วเนี่ย
หนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่สิพี่ นี่ล่าสุดนะ แม่ผมเอาน้ำราดหัวไอซี่เลยอะ หนักไหมอะพี่
เออหนักจริงวะ แล้วแกเอาไงอะเนี่ย
ไม่รู้เลยพี่คิดไม่ตกเลยเนี่ย
พี่ว่านะเว้ยแกอะต้องรักเมียให้มากๆนะ ยิ่งเขาแต่งเขามาอยู่ในบ้านแกแล้วเขาจะเหมือนอยู่ตัวคนเดียว ถ้าแกรักเมียมากๆแล้วอะแม่แกจะรักตามเองแหละ เชื่อพี่
ขอให้เป็นอย่างนั้นนะพี่ สั่งข้าวไหมพี่
เอา
อุ้ยแม่ มาจับขาฉันทำไม ปล่อย อย่ามาแตะนะ อุ้ยปล่อย
แม่หยุดเลยนะ นี่ผมออกไปข้างนอกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองอะเอาอีกแล้วเหรอ แม่จะไม่หยุดใช่ไหม
เห็นฉันเป็นคนยังไงเนี่ยฉันก็แค่จะดูแลลูกสะใภ้จะนวดขาให้นี่ไง
นี่แม่ไม่ได้จะ
ฉันไม่ได้แกล้งต่อไปนี้ฉันจะไม่วุ่นวายแล้วลูกฉันรักใครอ่ะฉันก็รัก
ดีค่ะฉันดีใจนะคะที่แม่ตาสว่างสักที
จากเนี้ยฉันจะดูแลเธออย่างดีเลย
ดีแล้วครับแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปทำงานต่างจังหวัด จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงทั้งคู่ด้วย
นี่ไง แชทที่มันคุยกับชู้
แม่ แม่มายุ่งอะไรกับของของฉันเนี่ย
แม่ก็แค่มาเช็ดโต๊ะทำความสะอาดน่ะแม่กลัวหนูตื่นมาทำแล้วเหนื่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องยุ่งหรอกมันไม่ใช่ของของแม่
แม่ขอโทษนะ แม่ไปเตรียมข้าวเย็นก่อน
อยากดูแลฉันนักใช่ไหม ได้ ฉันจะตอบแทนให้อย่างสาสมเลย เดินทางดีๆนะคะรีบกลับมานะเดี๋ยวฉันคิดถึงแย่เลย
คุณอยู่บ้านเนี่ยดูแลแม่ดีๆนะครับอย่าทะเลาะกันล่ะ เดี๋ยวผมรีบกลับมา
เอาเสือไปแล้วเหรอลูก แม่มัวแต่ซักผ้าอยู่เลยไม่ได้มาล่ำลาเลย
ไม่เป็นไรค่ะแม่หนูลาให้แล้ว แม่เหนื่อยไหมคะนั่งพักดื่มน้ำหน่อยไหม ดื่มนี่หน่อยนะคะ น้ำแร่ธรรมชาติสำหรับแม่ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
คือแค่อีแก่หน้าโง่ไม่มีสมอง
เป็นไงได้ผลป่ะ
ได้ผลสิ หลับเป็นตายเลย รีบเอามันไปทิ้งเถอะ
เอามันไปทิ้งไหนดีอะ
ไปทิ้งไกลๆอ่ะเดี๋ยวฉันโทรบอกไอ้เสือว่าแม่มันหนีออกจากบ้าน มันจะได้ออกไปตามหาแม่เราจะได้มีเวลาอยู่จูจีกันสองคน
โอ้แฟนพี่ฉลาดจริงๆเลยค่ะไปรีบจัดการมาเลย
พวกแกจะพาแม่ฉันไปไหนอะ
เสือ ไหนว่าจะไปต่างจังหวัดไงแล้วทำไมกลับมาแล้วอ่ะ
ก็กลับมาดูเมียสัมสอนของมันไงว่ามีชู้
มันมันมันฟื้นมาได้ยังไงวะมันกินน้ำไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ฉันรู้ไงว่าในน้ำเนี่ยมันมียานอนหลับฉันก็เลยไม่กินเข้าไปไง
ประชุมด่วนอะไรอ่ะพี่หนึ่ง ฉันแต่งตัวแต่งหน้าทำผมรอแล้วนะเนี่ย แล้วฉันก็บอกไอ้เสือไปแล้วด้วยว่าฉันจะไปงานเลี้ยงรุ่นน่ะ พี่ดันมาไม่ว่างอะไรตอนนี้เนี่ย
ฮะ แอบผัวไปหาชู้เหรอนั่นนี่
อืม ก็ได้ก็ได้ ถ้าฉันไม่แคร์พี่อ่ะ ฉันไม่แอบไปหาพี่หรอกนะ
ลูกฉันทำงานงกงกส่วนแกแต่งตัวสวยจะไปหาชู้ หืม
งั้นเดี๋ยวฉันนอนรออยู่ที่บ้านแล้วกันนะ ถ้าเสร็จแล้วโทรมาหาฉันด้วย โอเคนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวจัดให้
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อแม่หรอก จนแม่หาหลักฐานมาได้อะ ไอซี่ส่งอะไรมาเนี่ย นี่มัน แชทที่คุยกับพี่หนึ่งนี่ มีคลิปเสียงอะไรด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเสือมันไปต่างจังหวัด พี่เตรียมยานอนหลับมาให้ฉันด้วย ฉันจะเอาแม่มันไปทิ้ง ขอแรงๆนะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไม่ได้อ่ะ นี่ที่แม่บอกอะเป็นความจริงหมดเลยเหรอ โถ่ย
ถึงพวกแกจะพยายามปกปิดความชั่วแค่ไหน มันก็เป็ดไม่เม็ด
ฉันไม่เกี่ยวนะเว้ยแฟนแกไม่ให้ท่าฉันเองอะ
นี่แกโยนความผิดให้ฉันคนเดียวเลยเหรอ แกมันก็ชั่วพอๆกับฉันนั่นแหละไอ้บ้ากาม
เออ แกมันก็มักมากไม่รู้จักพอ
คนที่มายุ่งกับเมียคนอื่นไม่มีทางเจริญหรอก อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ แกไม่มีอะไรให้หน้าเคารพสักนิด ออกไป
ฉันขอโทษนะ มันแค่อารมณ์ชั่ววูบอะฉันโดนไอ้พี่หนึ่งมันหวานล้อมอะฉันหลงผิดไป
ฉันว่าผู้หญิงอย่างเธอหลงอย่างอื่นมากกว่ามั้ง
ที่เธอนอกใจฉันนะฉันยังพอว่านะเพราะว่าฉันไม่มีเวลาว่างให้เธอ แต่การที่เธอทำกับแม่ฉันแบบนี้ฉันไม่ให้อภัยเธอเด็ดขาด ไม่ยกโทษให้ เราหย่ากัน
ไม่ ฉันไม่อยากกับคุณ ถ้าฉันอยากกับคุณ ฉันจะอยู่ยังไง ฉันไม่มีบ้าน ไม่มีเงิน คุณทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้
ฉันทำได้และฉันจะทำด้วย ออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว ไม่มีเงินไม่มีทองก็ไปหาเอา เหมือนกับที่เธอไปหาชู้มาแก้เหงานั่นแหละ ออกไป แม่ครับ ผมขอโทษนะที่ไม่ฟังแม่ตั้งแต่แรกอะ
แม่ก็มีแต่ความหวังดีให้ลูกนั่นแหละแม่ดีใจนะ ที่ลูกเลือกทางที่ถูกต้อง